เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลุ้นกระบะไฟฟ้า MG แบบเดียวกันกับ Maxus GST ในเครือ เอส เอ ไอ ซี แรงม้าถึง หนึ่งพัน แรงม้า ลุ้นขายในไทย สวัสดีครับเพื่อนๆ Maxus ในเครือ เอส เอ ไอ ซี ได้เผยโฉมกระบะไฟฟ้าคอนเซปต์ GST ที่เปิดตัวในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ โดยกระบะ Maxus ได้ถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัว ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งพัน แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร สำหรับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณ สาม วินาที และยังสามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุด หนึ่งพัน กิโลเมตร เป็นคู่แข่งโดยตรงของ Hummer อี วี และ Rivian อาร์ วัน ที การออกแบบภายนอกที่ดูทันสมัย ด้านหน้าจะมาพร้อมกับเส้น Daytime Running Light ที่ลากยาวเท่ากับตัวรถ ด้านข้างตัวรถที่เป็นเหลี่ยมอย่างชัดเจน หลังคาตัดด้วยสีดำ ด้านท้ายมีโลโก้ Maxus ขนาดใหญ่ ไฟท้ายเป็นแนวตั้ง โดยรวมแล้วถือว่าออกแบบมาอย่างลงตัว และมีความเท่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น สำหรับรายละเอียดภายในของ Maxus GST มาพร้อมกับพวงมาลัยหกเหลี่ยม คล้ายกับรถยนต์ Tesla และ Lexus รุ่นใหม่ หน้าจอตรงกลางแบบยาวที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ แสดงระบบ Infotainment และระบบควบคุมสภาพอากาศ อนาคต MG ก็อาจจะนำแพลตฟอร์มรถกระบะไฟฟ้า GST มาพัฒนาต่อเพื่อใส่กับรถกระบะ MG มาจำหน่ายในบ้านเรา สำหรับเพื่อนๆแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หาก MG นำรถกระบะไฟฟ้าแบบนี้มาขายในไทย สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ